สาเหตุที่เราต้องขัดแย้งกันเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะลูก เป็นผลประโยชน์ ด้วยความที่เขมรเขามีรายได้จากอะไร สแกมเมอร์ คาสิโน อะไรที่มันเป็น เรื่องไม่ค่อยถูก และผู้นำประเทศเขาคือ ฮุนเซน ฮุนเซนน่ะรวย ครอบครัวเขารวย ประชาชนยากจน ผลผลิตในประเทศเศรษฐกิจก็ไม่ดี
อืม
นี่เป็นที่มาของความที่เราขัดแย้งนะ
อืม
ขัดแย้งกันตามชายแดนที่รบกันนะ ก็ล้วนแต่เป็นอดีตทหารเป็นส่วนมาก
ค่ะ
ทหารมีอยู่บ้างนะ เป็นอดีตทหาร
ค่ะ
นี่ก็เป็นที่มาของ ศพเยอะแยะเลย
อืม
ที่ ไม่มีใครเขาเก็บ
ค่ะ
นะ มันก็ เป็นเรื่องที่ลำบากนะ ทั้งประชาชนเขมรเองนะ
ค่ะ
กับประชาชนไทยเอง มันก็เดือดร้อนพอกันนั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็เนื่องมาจาก ความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์